ก็สวัสดีครับพี่น้องชาวบลูเวิร์มแล้วก็พี่น้องคนที่เลี้ยงไส้เดือนทุกท่านนะครับ วันนี้ไส้เดือนบลูเวิร์มสระแก้วแล้วนะครับ ก็จะส่งอีกหนึ่งเจ้านะครับ เห็นไหมฮะ ยกหมู่บ้านกันไปเลยนะครับ แบบนี้เลย เยอะๆแบบนี้เลยนะฮะ 11-12 กิโลนะครับ ตักเลย แบบนี้นะเต็มกระบะเนี่ยครับ เห็นไหมฮะ มันจะมีตัวเล็กๆวัยรุ่นนะครับพวกพ่อแม่พันธุ์แล้วก็ ไข่เนี่ยก็จะอยู่ในนี้ด้วยนะผมก็ให้ไปแบบนี้เลย ชุดขยายพันธุ์ นะครับ เดี๋ยวโกจากตรงอื่นมาให้ดูบ้างเนี่ยนะฮะ เยอะๆแดงๆแบบนี้เลยนะครับ นะฮะ มะละกอสุกให้ได้นะครับ แล้วก็ เป็นอาหารเสริมของเขานะครับ ดกๆแดงๆอย่างเงี้ยเยอะๆอย่างเงี้ยครับ จัดไปครับลูกค้า อยากให้ได้ดีๆกันไปนะครับ นี่ ผมคิดว่าไม่มีเจ้าไหนทำแบบนี้ให้นะ ผมไม่รู้นะ <laughs> ผมเลี้ยงแต่ไส้เดือนบลูเวิร์มนะฮะ ไส้เดือนชนิดอื่นอาจจะขายส่งแบบนี้ไม่ได้นะครับ เพราะมันร้อนเนาะ แต่บลูเวิร์มก็อดทนเขาอยู่ได้นะครับ มีตัวอื่นด้วยนะมาขี้งัวครับมันเกิดขึ้นได้นะ ไปถึงราดน้ำเลยครับให้ท่วมเลยครับ แต่ไอตัวอื่นเนี่ยมันก็จะตายมันไปเองนะครับแต่บลูเวิร์มไม่ตายนะครับ บลูเวิร์มอยู่ได้สบาย นะครับ เนี่ยครับ คือควักไปตรงไหนก็มีแต่ไส้เดือนนะครับผมไม่ได้ตักแต่มูลผสมมั่วๆไปนะฮะ เนี่ยฮะ ของเรามีอยู่เต็มกระบะเต็มกล่องนะฮะ คุยไปตรงไหนก็เจอนะครับ เนี่ยอย่างเงี้ยครับ โอเค คลิปนี้ก็มาประมาณนี้ครับ3 นาทีนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่สั่งกันเข้ามานะครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตามรับชมครับไส้เดือนบลูเวิร์มสระแก้วนะครับ